ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บางบุญครองแล้วนะเพื่อที่จะเอากล้องไปล้าง
นั่นคือเซ็นเซอร์ของเรามันไม่สะอาด ไม่ว่าจะเป็นเราเปลี่ยนเลนส์ fotofile ล้างฟรีครับ
กล้อง ต้องเป็นลูกค้า fotofile ไหมครับหรือว่า
ไม่เป็นไรครับ ซื้อที่ไหนก็ได้ครับมาเลยครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ฟรี
อ้าวจริงเหรอ พื้นที่ในการให้เราเข้าไปถ่ายเขาไม่สะดวกจริงๆนะฮะอันนั้นคือจะมีค่าใช้จ่ายแล้วเขาต้องถอดใช่ไหมครับ
มีค่าใช้จ่าย ใช่ครับ
อันนี้มันก็คือตัวเซ็นเซอร์เลยถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
ไม่ต้องเกร็งครับสบายๆครับช่องผมไม่ดัง <laughs> เจอเคสหนักๆสุด
แมลง
อ๋อ
เชื้อรา
Your reflection in my wine glass. That's when I look away. Can't stand and think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party, but I'm dead inside.
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บางบุญครองแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปร้าน fotofile นะฮะเพื่อที่จะเอากล้องไปล้างนะครับ สาเหตุที่ล้างนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยพวกกล้องพวก DSLR พวก mirrorless จะมีพวกฝุ่นละอองนะฮะเข้าไปในตัวกล้องและเลนส์นะครับ เราก็ต้องคอยทำความสะอาดพวกนี้นะ
Like the fame, the lights, the game, we break the laws, don't like to change. Wanna win you back, but I hate to lose. I know that you're the one, but it's hard to choose.
ร้าน fotofile ก็จะอยู่ชั้น1โซน B นะครับ กิเลสเกิด
And I ain't done the same, girl. Ain't the same, girl. And I ain't done the same, girl. Yeah, look, too much whiskey in my red cup. <laughs>
อุปกรณ์กล้อง body เลนส์ขาตั้งกล้องมีหมดนะฮะที่นี่ มือหนึ่งมือสอง มีจำหน่ายทั้งหมดนะ ลองแวะมาดูกันได้ นะครับ
Yeah, so I was patient. I bragged to my niggas, Joe Namath. I'm still with the niggas that I came with. But everything changed once the fame hit. Make it up, take you down.
ครับสวัสดีพี่บอยครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พี่บอยประจำอยู่ fotofile สาขานี้นะฮะชั้นหนึ่ง
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่สบายดี
สบายดีพี่ แต่ช่วงนี้เงียบๆนี่มาจากหัวหินเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับอันนี้ผมถามนิดนึงว่า
โอ้
สาเหตุที่ เราต้องเอากล้องกับเลนส์มาล้างเนี่ยเพราะอะไรพี่
เพราะอะไร เอาง่ายๆครับ ถ้าเราถ่ายรูปแล้วมันมีฝุ่นอยู่ในเซ็นเซอร์ แล้วเวลาเราถ่ายมา มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร ฝุ่นเม็ดดำๆติดที่หน้าจอ นั่นคือเซ็นเซอร์ของเรามันไม่สะอาด จะมีฝุ่นหรือมีไอ้คราบอะไรสักอย่างเข้าไปติด เราก็ต้องเอามาล้างมาทำความสะอาด
มันเข้าไปได้ไงพี่
คือมันมีหลายปัจจัยที่เข้าไปได้หนึ่งเอ้ยไม่ว่าจะเป็นเราเปลี่ยนเลน
อ่าฮะ
สอง คือฝุ่นมันติดอยู่ท้ายเลนอยู่แล้ว แล้วมันก็เข้าไปในเซนเซอร์
อืม
นั่นแหละครับ คือปัจจัยที่มันเข้าได้มีหลายรูปแบบ เข้าได้หลายที่
อ๋อ
ครับผมดังนั้นก็เอามาล้างเถอะ
แล้ววิธีเช็คมีไหมพี่ว่า
วิธีเช็คเอาง่ายๆครับ เปิดเซ็นเซอร์กล้อง แล้วก็เอาไฟส่องดูได้เลยครับ ไม่เป็นอันตราย ส่องไปก็จะเห็นเป็นเม็ดดำๆเป็นจุดอยู่ตรงเซ็นเซอร์
อ๋อแล้วถ้าเอา เราตั้งค่า F เยอะๆแล้วถ่ายขึ้นฟ้าได้เหมือนกันไหมพี่
อย่างนั้นก็ได้ แต่ถ้าตั้งค่าเยอะๆแล้วถ่ายขึ้นฟ้า มันบางทีมันไม่ได้อยู่เซ็นเซอร์อย่างเดียว บางทีฝุ่นอยู่ในเลนส์มันก็ขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ เพราะบางทีที่เลนส์อ่ะ ฝุ่นมันเยอะ ถ้าเราเปิดเลนส์รูรับแสงแคบๆ
อ่าฮะ
มันก็จะเจอ
อืม
ครับ
แล้วปกติแล้วมันมีค่าใช้จ่ายไหมพี่ล้างกล้องนะ
fotofile ล้างฟรีครับ แต่ถ้าเข้าศูนย์บางที่ก็มีค่าใช้จ่าย แต่ถ้ามา fotofile ฟรีครับผม
ต้องเป็นลูกค้า fotofile ไหมครับหรือว่า
ไม่เป็นไรครับ ซื้อที่ไหนก็ได้ครับ มาเลยครับ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ฟรี
อ้าวจริงเหรอ อ๋อ
ครับผม
บริการดีเยี่ยมนะครับคุณซื้อกล้องประเทศไหนมาก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้ามา
ครับผม
fotofile เอามาล้างก็คือล้างฟรี
ครับ ใช่ครับ
ชัวร์ใช่ไหมฮะอันนี้
ชัวร์ครับ ไม่จำเป็นครับ เพราะว่าเราจะไม่ถามว่าซื้อกล้องมาจากที่ไหนครับแต่เราทำให้เลยครับ
<laughs> อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ โอเคครับ
ครับผม นี่มันเป็นรุ่นเก่า
ฟรีนะครับฟรีอย่าลืมนะครับใคร
ถ้ารุ่นใหม่
มีกล้องมีเลนส์นะอยากล้างทำความสะอาดเพื่อให้ภาพมันใสเหมือนเดิมนะฮะถ้ามีฝุ่นมีอะไรเนี่ยก็เอามาล้างที่
ก็ของใหม่ 80,000 กว่า
fotofile ได้เลยนะฮะเขาบอกแล้วนะฮะว่าฟรีนะครับ
M10
ก็ถ้าจะซื้อคุณก็มาซื้อนะ
แล้วก็ Leica T
ผมเวลาผมมาสาขานี้นะครับผมชอบเจอดาราบ่อยๆนะครับเขามาซื้อกล้องซื้อเลนส์กันที่นี่นะฮะ ที่บางบุญครองชั้น1นะครับ fotofile
M10
ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์มากันที่ชั้น5นะฮะเพราะว่า เราจะขอเขาถ่ายตอนเขาทำความสะอาดพอดีว่าชั้น1เขาพื้นที่ในการให้เราเข้าไปถ่ายเขาไม่สะดวกจริงๆนะฮะ ก็มาที่ fotofile ชั้น5แทนแล้วกันนะฮะ เขาได้แจ้งไว้ที่ชั้น5แล้วว่าเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาล้างแล้วก็ขอถ่ายตอนที่เขาทำความสะอาดนะฮะ ถึงแล้วฮะนี่เลย fotofile ชั้น5อยู่นี่ โหก็กิเลสเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย มาหาช่างเต๋อครับพี่
ตั้งแต่
กล้อง
ด้านในนู้นเลยครับ
ไปทางไหนเอ่ย
เดี๋ยวเข้า
โอเค โอ้โห นี่ช่างกดกิ่งนะครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่บอยฝากเอากล้องมาล้างพี่
ครับผม ครับผม
ที่ว่าจะถ่ายด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวขอถามนิดนึงพี่ว่าปกติแล้วถ้าคนทั่วไปเนี่ยเขาล้างเองก็ได้เหมือนกันไหมครับหรือว่ามันล้างไม่เหมือนกัน
ปกติแล้วถ้าล้างลูกค้าล้างเองเขาจะเช็ดเฉพาะหน้าเลนส์ท้ายเลนส์เซ็นเซอร์เขาจะไม่เช็ดจะมาให้ที่ร้าน
อ๋อไอที่เขามีตัวเป่าฝุ่นอะไรแบบนั้นน่ะเหรอพี่ใช่แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าล้างเอง มันจะมีน้ำยาล้างแต่ว่าช่างจะไม่แนะนำให้ล้างเองเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะเป็นรอยง่าย
อ๋อเซ็นเซอร์จะเป็นรอยนะฮะ อ่ะ อะไรก็ได้พี่ ไม่ต้องเก่งครับสบายๆครับช่องผมไม่ดัง <laughs> อันนี้มันเป็นอะไรพี่น้ำยา
ก็น้ำยาล้างเซ็นเซอร์ครับโดยเฉพาะครับ
อ๋อ เอาเข้าไปถูๆอย่างนี้ได้เลย
ครับผมแล้วก็วนออกข้างๆ
เคยแบบเจอเคสหนักๆสุดในเซ็นเซอร์นี่เป็นยุงเป็นอะไรมีไหมพี่
มันก็จะเป็นพวกแมลง เชื้อราความชื้นพวกนี้ครับพี่ทรายพวกฝุ่น
อ๋อ เชื้อราด้วย อ๋อ อ๋อ แต่ว่าถ้าแบบตัวเลนส์มันมีเชื้อราข้างในอย่างเงี้ยมันมีราอย่างเงี้ยก็อันนั้นคือจะมีค่าใช้จ่ายแล้วเพราะต้องถอดใช่ไหมครับ
มีค่าใช้จ่าย ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้ามี ราข้างในต้องมีการแกะล้างจะมีค่าแรงแล้วก็ค่าล้างพวกนี้
อืม อ๋อครับ
ง่ายหมดทุกตัวเลย
ง่ายหมดคือไอ้ตัวเวลาเราถอดเลนส์มาเนี่ย เราจะเห็นมีไอ้กระจกตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้มันก็คือตัวเซ็นเซอร์เลยถูกไหมครับอืม
ใช่ครับผม แต่ถ้าเป็นตระกูลแคนนอนอ่ะต้องเปิดเครื่องก่อนม่านมันจะปิด
คือ อ่าฮะ
ต้องเปิดเครื่องม่านมันจะเปิดใช่ครับผม
มันจะมีม่านกั้นอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
แต่โซนี่ไม่มี
อืม
นิคอนก็ไม่มี
คือ คือโซนี่ใครใช้โซนี่นะฮะถ้าจะเปลี่ยนเลนส์ก็ระวังระวังกันนิดหนึ่งนะฮะ คือถ้าเปิด ถอดเลนส์ออกปุ๊บก็ถ้ามีฝุ่นมีลมมาก็เต็มเต็มเลย
ใช่ครับ ใช่ครับเต็มเต็มเลยรับเต็มเต็ม
อ๋อ ก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ถ่ายกลางแจ้งนะฮะ
โซนี่ โซนี่อะเซนเซอร์มันจะใกล้เมาส์เวลาคนเปลี่ยนเลนส์ใช่ไหมนิ้วจะชอบไปโดน
อ่า
เวลาถอดอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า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 
นิ้วก็จะชอบโดนต้องระวัง
อืมถ้านิ้วไปโดนก็เรียบร้อยเลย
เวลา จะเรียบร้อยต้องล้างอย่างเดียวล้างออกยากด้วยถ้ามันแห้ง
ต้องล้างต้องเช็ด
มันจะเป็นรอยนิ้ว
อ๋อ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเห็นว่าเป็นรอยนะฮะเข้าศูนย์ fotofile เลยครับ อย่าพี่เลนทำเอง
เข้าที่ไหนก็ได้มีล้างฟรีทุกสาขา
อ๋อของโฟโต้ไฟล์ใช่ไหมฮะ
แจ้งวัฒนะบางกะปิลาดพร้าว
อืมอืม
ครับผม
อ๋อ เสร็จแล้วนะฮะ ภาพก็จะกลับมาใส่กิ้งเหมือนเดิม
นี่
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับมีอะไรก็แวะเข้ามาพี่
ครับผมขอบคุณมากครับผม
มีเซ็นเซอร์เป็นรอยมีฝุ่นก็เข้ามาได้เลย ล้างฟรี
โอเคเปิดทุกวันใช่ไหมพี่
เปิดทุกวันครับ 10:30 ถึง สองทุ่มครึ่ง
โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
ใครว่างก็แวะมาดูอุปกรณ์ อะไรอุปกรณ์เสริมนะฮะที่ fotofile มาบุญครองกันได้นะฮะ อันนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไป ชลบุรีกันต่อนะฮะ ก็จบไปกับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับ ก็จบกันไปนะฮะสำหรับเหตุผลที่คุณควรล้างกล้องล้างเลนส์นะฮะว่าเพราะอะไรนะฮะถ้าคุณอยากล้างฟรีนะฮะถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันมีรอยหรือว่ามีฝุ่นนะฮะก็ ถ้าคุณไม่มั่นใจในการล้างด้วยตัวเองนะฮะก็มาที่ศูนย์ fotofile ได้นะฮะ ล้างฟรีทุกสาขานะครับสำหรับคลิปการล้างเลนส์ล้างกล้องก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
And I ain't in the same girl. Ain't the same girl.
And I ain't the same girl.